ครับผมพิเชษฐ์ สุคนธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองครับยินดีขอต้อนรับท่านองคมนตรีพลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ครับ
ขอบคุณนะครับพอครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ขณะนี้ท่านพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีและคณะได้เดินทางมาถึงบริเวณห้องประชุมพิยาสัตบรรณแล้ว กราบเรียนท่านพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะผู้บริหาร สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ครูอาสาสมัครส่วนกลาง โครงการกองทุนการศึกษา และคณะครูทุกท่าน ดิฉันนางสาวอาทิตยาคงอุด ครูแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ในนามของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาตรวจเยี่ยมวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ในโครงการกองทุนการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายพิเชษฐ์สุคน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ได้กล่าวต้อนรับท่านองคมนตรี และรายงานผลการดำเนินงานของอาชีวศึกษา โครงการกองทุนการศึกษา วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี กระผมนายพิเชษฐ์สุคน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ขอรายงานผลการดำเนินงานของวิทยาลัย เทคนิคดอนเมือง สถานศึกษาในโครงการกองทุนการศึกษา สายอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ครับ สถานภาพบุคลากรทางการศึกษาวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้บริหารจำนวน ห้า คน มีครูจำนวน เจ็ดสิบสอง คน มีบุคลากรฝ่ายสนับสนุนจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ส- สถานภาพนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสอง คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก คน มีเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วจำนวน สิบห้า คนของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำเร็จการศึกษาจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำเร็จการศึกษาจำนวน สี่ร้อยสาม คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำเร็จการศึกษาจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสอง คน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สี่ด้านมาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนและการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้จัดประถมนิเทศนักเรียนนักศึกษาใหม่ทุกภาคเรียนทุกปีการศึกษา รวมถึงนักเรียนที่จะออกฝึกงานในสถานประกอบการ วิทยาลัยก็จัดให้มีการประถมนิเทศ นักเรียนนักศึกษาทุกคน วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ จัดกิจกรรมให้บริการประชาชนชุมชน ได้แก่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน การซ่อมบ้านพักคนชรา การดูแลผู้ป่วยติดเตียง ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม จริยธรรม วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ได้เข้ารับการประเมินเป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ได้รับการประเมิน และได้รับการประกาศให้เป็นสถานศึกษาอาชีววิถีพุทธชั้นนำ กำหนดให้นักเรียนได้มีการเจริญสติ ให้นักเรียนมีการฝึกสมาธิก่อนเข้าเรียน และการทำกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวัน จัดให้มีการนิเทศนักเรียนในสถานประกอบการ ขณะที่นักเรียนนักศึกษาได้ไปฝึกงานในสถานประกอบการ ก็จัดให้มีครูได้รับการเข้าเข้ารับการไปนิเทศนักเรียนนักศึกษาที่ฝึกงาน จัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ จัดประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ จัดการแข่งขันกีฬา อีสปอร์ต เป็นต้น สาม ด้านการมีงานทำมีอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองจัดการเรียนการสอนในส่วนของการฝึกทักษะอาชีพ วิชาชีพ สนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมหลากหลาย ให้นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขัน เอ บี ยู อาชีวศึกษา ในปีการศึกษาล่าสุดปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้รับรางวัลลำดับที่ หก ของอาชีวศึกษาระดับประเทศ รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับเหรียญทอง โครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสิน เรื่องงบประมาณ ให้นักเรียนนักศึกษาได้ให้ความรู้ นักเรียนนักศึกษาได้ไปฝึกได้ไปสอนอาชีพให้กับประชาชนในชุมชน ล่าสุดมีนักเรียนช่างไฟฟ้าจำนวน หกสิบ คนแบ่งเป็น สาม ทีม ซึ่งมีครูที่ปรึกษาคอยแนะนำคอยดูแลให้นักเรียนนักศึกษาได้สอนชาวบ้านให้มีความรู้ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองก็ได้มอบเครื่องมือให้กับประชาชนในชุมชน สาม ชุมชน หนึ่ง ชุมชนปิ่นเจริญ สอง ชุมชนปิ่นเจริญ สี่ และชุมชนสิริสุข ด้านที่สี่ ความเป็นพลเมืองดี วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้จัดกิจกรรมลูกเสือให้กับปวชหนึ่งทุกคน มีการสอดแทรกกิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ได้มีการเข้ารับการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้รับการจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มีนักเรียนปวชหนึ่งเข้าสมัครเป็นสมาชิกหน่วย และได้ทำกิจกรรมต่างๆ การบำเพ็ญประโยชน์ ล่าสุดระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม ลูกเสือสมาชิกหน่วยวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ได้เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี การส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาไปฝึกงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนในโครงการจำนวน สาม สาขาวิชาที่เข้าร่วมโครงการได้แก่สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาเครื่องเรือนและตกแต่งภายใน และสาขาช่างเชื่อม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้กำหนดได้กำหนดให้มีนักเรียนเพิ่มที่เข้าร่วมโครงการคือสาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาโยธา และสถาปัตยกรรม เพิ่มเติมขึ้นมา สาม สาขาจากปีก่อน สถานประกอบการที่นักเรียนไปฝึกงานในสถานประกอบการ ปัจจุบันมีจำนวน ยี่สิบห้า แห่ง สภาพนักเรียนทุน นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาในโครงการพระราชทาน นักเรียนได้รับทุนพระราชทาน ได้แก่นางสาวพรชิตาปัญจพล กำลังศึกษาระดับชั้นปวสปีที่สอง สาขาเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งภายใน ผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดหกแปด นักศึกษาคนดังกล่าวมีความประสงค์จะศึกษาต่อระดับปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สาขาเทคโนโลยีการออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ปัจจุบันกำลังฝึกฝึกงานอยู่ที่บริษัทบุญถาวรสาขารังสิต สถิติการทะเลาะวิวาท สามปีย้อนหลังไม่มีเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษา แนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาท นอกจากการออกจุดเสี่ยงเฝ้าระวังป้องกันเหตุร่วมกับครูในสถานศึกษาบริเวณใกล้เคียงแล้ว วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้ร่วมกับโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ร่วมทำงานวิจัย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาท ได้มีโมเดลที่เรียกว่า Two Network Two Area Two Network ก็ได้แก่เครือข่ายข้อมูลนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และเครือข่ายภาคีเครือข่ายต่างๆ Two Area ก็ได้แก่การเปิดพื้นที่สร้างความผูกพันทางสังคมของผู้เรียน และการเปิดพื้นที่ให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงความสามารถตามความสนใจและความถนัดของตนเอง ความคืบหน้าการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์จากหนังสือสารานุกรมไทย วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้ดำเนินการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ใช้ชื่อว่า Multi-Purpose Four Wheel Car ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตให้ครูอัญชลีจันมาได้นำเสนอในการดำเนินงานโครงการวิทยาศาสตร์ขออนุญาตครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวอัญชลีจันมาค่ะ ครูวิทยาศาสตร์นะคะ ในส่วนของโครงงานวิทยาศาสตร์ของเราจะเป็นการประยุกต์ในของสารานุกรมก็คือการสร้างมอเตอร์ไซค์ค่ะ แล้วก็การสร้างรถยนต์นะคะ